สวัสดีค่ะพี่ปันนะคะอยู่ที่แคนาดาค่ะทำงานเป็นพยาบาล ออยู่ในหน่วยล้างไตนะคะคลิปนี้จะเอาเรื่องในโรงพยาบาลมาเล่าต่อกันแล้วกันนะคะ ทำงานเป็นพยาบาลที่นี่นะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ ท่านผู้ชม จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเรามี คนต่างชาติเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเยอะแยะนะคะถ้าเกิดว่าเราไปเจอตามถนนหรือว่าไปเจอตาม โรงพยาบาลนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้จักวัฒนธรรมของเขาการเรียกชื่อของเขา มันก็เป็นการบอกให้ถึงว่าเป็นการให้เกียรติ แล้วก็เป็นการที่ identify ได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ให้ความ เชื่อถือกับคนที่เราให้บริการก็พูดมาซะมากมายเลยก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว อันนี้ก็อยู่ใน parking lot นะคะ ที่ในโรงพยาบาลได้ถุนโรงพยาบาล งานนี้เขาจะมีที่จอดรถเนี่ยให้เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ ให้กับผู้ที่มาติดต่อ ทุกคนจะต้องจ่ายค่าจอดรถนะคะ ป้องกันด้วยว่าใครมาจอดรถแล้วก็ ออกไปเที่ยวไป เป็นการสงวนพื้นที่สำหรับให้กับผู้ที่มาใช้บริการทางโรงพยาบาลนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่า ไม่บางคนถ้าเกิดว่าไม่มีการ เก็บเงินอะไรเงี้ยไม่มีการตรวจเช็คนะคะ บางคนอาจจะ เอารถมาที่บ้านมาจอดทิ้งไว้ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็คือ วัฒนธรรมการเรียกชื่อคนไข้นะคะ นึกถึงไปเมื่อตอนเราไปตรวจที่โรงพยาบาลที่เมืองไทยไปนั่งรอตรวจนะคะ ก็ถึงเวลาก็จะมีพยาบาลออกมาเรียกนะคะ สมมุติว่าชื่อสมศรีใช่ไหมคะ นางสมศรีก็อาจจะมีสักสมศรีสองสามคนลุกยืนขึ้นนะคะ สมศรีเกิดมารวยนะคะก็อีกสองคนก็นั่งลง แล้วก็นางสมศรีเกิดมารวยนี่ก็คือ ตัวจริงที่จะไปถึงคิวตรวจนะคะ อันนี้เป็นการเรียกชื่อเป็นการ identify person ในโรงพยาบาล ระบบโรงพยาบาลที่บ้านเรานะคะ แล้วก็จะขึ้นต้นด้วยชื่อแล้วก็ตามด้วยนามสกุล แล้วก็ตามไปด้วย ก็คือเรียงลำดับจากกขคไปนะคะ ถ้าเกิดว่า อันนี้แต่ในที่แคนาดาใน North America เนี่ยแตกต่างไปนะคะ การเรียกชื่อคนไข้เนี่ยจะเริ่มต้นด้วย นามสกุลนะคะ หรือว่าเราเรียกว่า last name หรือว่า surname นะคะคำว่า last name เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ใช้คือ official ในระบบมากกว่าที่จะเรียก surname นะคะซึ่งเป็นแล้วก็รวมถึงไปถึงอเมริกาด้วยนะคะใน North America ก็คือจะแชร์culture กันอะไรอะไรที่คล้ายๆกันอะนะคะ ปัจจุบันเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เวลาเราจะหาชื่อคนไข้ของเราเราจะเริ่มต้นด้วย Last name นะคะ สมมุติว่าค้นหาชื่อจอห์นสัน แล้วก็นามสกุลแมคโดนัลล์นะคะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยแมคโดนัลล์ก่อนนะคะ มันก็จะขึ้นมาแล้วก็มากเลยนะคะ บางที 50 บางทีขึ้นมาเป็นร้อยนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลในเครือข่ายของเราเนี่ย มันมีมากกว่า 38 โรงนะคะ แล้วก็คือจะขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราไม่ฟิลเตอร์ไม่ระบุไปเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เยอะเลย สามารถที่จะฟิลเตอร์ไปเป็นเฉพาะในโรงพยาบาลของเรานะคะ ถ้ามันก็อาจจะขึ้นมามากเป็น 10 นะคะ แล้วเราต่อไปก็คือเราจะต้องดู หรือแม้แต่นามสกุลเนี่ย ก็จะมีแบบว่าส่วนคล้ายๆกัน แมคโดนัลล์ แมคโดนัลล์ หรือว่าแมคโดนัลล์นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกัน เราจะต้องดูให้ดีนะคะ แล้วก็จะคั่นด้วยคอมมานะคะ แล้วต่อไปก็คือชื่อนะคะ ชื่อตัวแรกนะคะ สมมุติว่าชื่อจอห์นสันนะคะ ก็เป็นนายจอห์นสันนะคะ ฝรั่งบางคนนะคะ เขาอาจจะมีชื่อมากกว่าหนึ่งชื่อ อาจจะเป็นแคทอลิกนะคะ อาจจะมีสองชื่อสามชื่อ หรือเราเรียกว่า middle name นะคะ ก็อาจจะเป็นจอห์นสันจูเนียร์ จอร์จนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็จะต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าจะได้ถูกต้องถูกคนนะคะ แคนาดาไม่ใช่มีเฉพาะคนผิวขาวนะคะ ซึ่งมีรากมาจาก UK หรือว่าสกอตแลนด์ หรือว่ายุโรปนะคะ ฝรั่งเศส สเปน หรือว่าอาจจะมาจากเซาท์อเมริกานะคะ โคลัมเบีย เม็กซิโกนะคะ จะเป็นคนในเอเชียเรานะคะ คนจีน คนญี่ปุ่นนะคะ หรือแม้แต่คนไทยนะคะ อย่างคนจีนเนี่ย ลี่ อย่างนามสกุลลีเนี่ย พอเราค้นหาลีเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาเป็นร้อยเลยอะ เราเคยถามคนจีนนะคะว่า เพื่อนคนจีนอะ ทำไมคนนามสกุลเดียวกันอย่างเงี้ยเป็นร้อยเลยอะ อยู่ในที่เนี่ย ในแม้แต่แค่โรงพยาบาลเดียวกันนะมันมีขึ้นมา เขาบอกว่าคนจีนเนี่ย พอในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีแซ่เดียวกัน แซ่ลี แล้วก็ชื่อเป็นต่างๆกัน สำหรับคนจีนนะคะ แล้วก็มันก็มีความยากง่ายกันไปในแต่ละภาษานะคะ อันนี้สำหรับการเรียกชื่อคนไข้นะคะ เราก็จะใช้เรียกนามสกุลนะคะ บางทีเราจะจำชื่อ แม้แต่จำชื่อจริงก็ไม่ได้นะคะ ชื่อตัวแรกก็คือจะเป็นใน ในการรักษาผู้ป่วยนี้เราจะเป็นใช้นามสกุลนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านามสกุลเหมือนกันก็จะต้องต่อไปด้วยชื่อแล้วแหละ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ อย่างฝรั่งผิวขาวเนี่ย ถ้าเกิดว่าอายุมากหน่อย สมมติจะ 40 50 ขึ้นไป เราก็ใช้คำว่ามิสเตอร์ได้นะคะ สำหรับผู้หญิงเราก็จะใช้ Mrs. นะคะ แต่บางคนเนี่ย ผู้หญิงสำหรับผู้หญิงเนี่ยเขาถ้าเรารู้ว่าเขาไม่ได้แต่งงานเนี่ย เราก็จะใช้คำว่า Miss หรือว่าเขาถ้าอายุน้อยหน่อยเนี่ย เราก็ใช้คำว่า Miss นะคะ คนไข้ของเราคนไข้ล้างไตเนี่ย บางคนอยู่ที่เราเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีนะคะ เกิดความคุ้นเคย เราก็สามารถที่จะเรียกชื่อต้นของเขาได้ หรือว่าจะเรียกเขาจอห์นสันหรือว่าโรเบิร์ตอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถเรียกชื่อเขาเป็นการแสดงความคุ้นเคยนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในวันแรกอะไรที่เรารู้จักเนี่ยเราจะใช้ก็จะเรียกชื่อด้วยนามสกุลนะคะ อันนี้คือการเรียกชื่อคนไข้นะคะ เพราะว่าการเรียกชื่อคนไข้เนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีการเจาะเลือดการให้ยานะคะจะผิดพลาดไม่ได้นะคะ เราจะต้องเช็คชื่อนามสกุลให้ถูกต้องวันเดือนปีเกิดนะคะ จะต้องเช็คทุกครั้งก่อนจะให้การพยาบาลให้ยา
ว่า
ไปทำ procedure เข้าห้องผ่าตัดอะไรก็ตามนะคะ
ต่อไป
เป็นการเรียกชื่อเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ อันแรกก็คือหมอนะคะ หมอเนี่ยจะเรียกชื่อแตกต่างไปกว่าเรา เพราะว่าเขาอยู่คนละระดับกับเรา คือถือว่าอยู่ระดับสูงกว่าเรานะคะ เป็นการให้เกียรติค่ะ เวลาเราเรียกหมอเนี่ยเราจะใช้คำว่าจะเรียกนามสกุลเขานะคะ เราจะไม่ไปตีเสมอโดยการเรียกชื่อเขานะคะ เราจะเรียกว่าด็อกเตอร์สมมติว่าด็อกเตอร์จอห์นสันนะคะ เราก็นามสกุลจอห์นสันนะคะ เราก็เรียกชื่อจอห์นสัน แต่ก็มีด็อกเตอร์ที่มีนามสกุลเหมือนกันนะคะ เวลาเราจะจดบันทึกนะคะ ก็จะต้อง identify ไปว่าจอห์นสันอะไรนะคะ จอห์นสันโรเบิร์ตหรือว่าจอห์นสันดานิเอลจอห์นสันจอห์นสันเด็กอะไรอย่างนี้นะคะเป็นการต้อง identify ไปนะคะ แต่ว่าการเรียกนามสกุลนี่ถือเป็นการให้เกียรตินะคะร่วมงานเราก็เรียกชื่อกันธรรมดานะคะ
แบบเพื่อนร่วม แล้ว
รู้จักคุ้นเคยกันอยู่ในระดับเดียวกัน เราก็จะเรียกชื่อกันธรรมดานะคะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานอื่น ๆด้วยนะคะ เอ็กซเรย์ห้องยาหรือว่า Social worker ที่เรามีอยู่นะคะ Care aide คน หรือว่าพนักงานทำความสะอาดที่ตึกเรานะคะ เราก็จะเรียกชื่อเขาธรรมดานะคะ เป็นการแสดงความคุ้นเคยเป็น friendly นะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานกันนะคะ อันนี้นะคะ และนี่ก็คือแคนาดาอยู่ยังไงนะคะ โดยพี่ปันนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็การทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ความรู้นะคะ ชีวิตในต่างแดนนะคะ ก็กดติดตามพี่ปันนะคะ พี่ปันมีเรื่องมาเล่าอีกนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ